สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยววันนี้นะคะ เลก็จะมาไต่แรงค์โดดร่มกันนะคะ วันนี้จะต้องเล่นอย่างมีสติให้มากที่สุดนะคะ นานเขายิงกันตรงนู้น ขอกินเห็ดสักแป๊บ โอเค ไปจากตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังฟาร์มไม่ได้เลย ยาวๆเลย โอ้เขายิงกันดุเดือดมากเลยค่ะทุกคน อืม โอเคค่ะ เราจะมาฟาร์มกันที่หอนาฬิกานะคะ มา อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนกลัว กลัว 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 โอ้ my god โอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา โอ้โห โอ๊ย แต่บวกค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปแก้ตัวในเกมต่อไปนะคะ อี พี นี้ มามา เดี๋ยวมาแก้ตัวนะ ไม่ถึงกับแก้ตัวหรอกนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็บวก ถ้าเราแบบมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีปืนลูกซองก็อาจจะสูสีนะคะ เป็นปืนที่ไม่ถนัดเลยอันนี้ มา เมื่อกี้แอบเห็นมีหนึ่งคนนะ ลงที่เดียวกันกับเรา เอา เอา อ่า ฟาร์มาสก็ได้อะ จะต้องมีคนอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลยอะ สู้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 พวกเขาไปกันยังนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปจากตรงนี้กันนะคะ ไม่รู้ว่าฟาร์มของมาให้คนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ลองดูกันค่ะ เฮ้ย เอ้ย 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 อยากลองของทุกคน เอ้า อยู่ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเหมือนมีคน หรือว่าตาฝาด โรงงานมีคนหรือเปล่า อุ๊ย ทุกคน เอาไงดีเราอ้อมหลังดีกว่า เขาอยู่ตรงนอนหนู เขาเห็นเราเหรอ ไม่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  เขากำลังต่อสู้กัน ไหนอะ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน กลัว อุ๊ย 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 ไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อน ร้ายกาจหนักนะ ร้ายกาจหนักนะ อุ๊ย อุ๊ย ฆ่าใครไม่ได้สักคนเลย โอเคค่ะทุกคน ก็บวกมานะคะ โอเคค่ะ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย